เออ ก็ได้เออได้ได้ได้ใช่รูปลักษณ์เป็นคนแต่ไม่ใช่คน
ช่วย มีสองภาค
ใครวะ
มีปราสาทมีขนม
<laughs> ฮันเซลเกรเทลเหรอ
ไม่ใช่
สุดท้ายครับผม
ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ผิดผิดผิดมันไม่ใช่เจ้าหญิง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เข้าสู่รายการตัวที่ใช่
การ์ตูนที่ชอบ
มาอีกแล้วนะคะกับเกมทายตัวละครนะคะ ซึ่งวันนี้มาในหัวข้อ
Disney
Disney ครับผมเย้
เย้
และวันนี้มีน้องใหม่มา
สุด หุย
กับน้องโยเขาพูดเลยว่าเป็นเซียน Disney พร้อมเลยไหม
พร้อมเลยก็ได้ครับ
ใครก่อน
ขึ้นกติกามาเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
กติกาครับผมจะมีเวลากันให้คนละสามนาทีนะครับในการทายก็คือเราจะทายกันถ้าใครทายถูกก็ได้หนึ่งคะแนน
ว้าวยันตอบได้
จริงเหรอ
ยันเก่ง
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งจับเวลาครับ
เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นนางฟ้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งมีชีวิต
เออ
อ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่ใช่สัตว์
มีมี
ไม่ใช่มนุษย์
ยันมันกำลังหลงทาง
อะไรอ่ะ
<laughs>
ตัวละครหลักเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ตัวละครหลักเป็นผู้หญิง
ใช่อยู่
ใช่
อยู่กับตัวละครเอก
เนาะ
ไม่อยู่กับตัวละครเอก
อ่ะตัวดีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นตัวร้าย
ใช่
ใช่
เป็นเทพหรือเปล่าคะ
กึ่ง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 
กึ่งกึ่ง
เป็นหัวหน้าตัวร้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เออร์ซูล่าหรือเปล่าคะ
เออร์ซูล่าครับถูกหมดเวลาเนี่ยมันจะตอบยังไงเป็นสัตว์ใช่ไหมเป็นคนใช่ไหมมันก็ถูกมันไม่อยู่กับตัวเอกเห็นไหมมันไม่ได้อยู่
เออถูก พร้อมนะครับพี่พี่เปา
พร้อมฮะ
สามนาทีจับเวลาครับผม
เป็นตัวร้ายป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นตัวดี
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเอกของเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มาจากมู่หลานป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มู่หลานใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง
เกินไปปะเกินไปปะ
เห็นไหมเก่งอะตาย
มันเล่นแล้วอ่ะมันยังไม่เล่นเลยนะ
ยังไม่ได้เล่นเลย
มันอาจจะเร็วกว่ากูก็ได้นะ
อ่าได้
อุ้ยตัวนี้เลยเหรอ
อ่าพอแล้วสามนาทีจับเวลาครับผม
เป็นคนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นหุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
ใช่
ตัวสี่เหลี่ยมไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวกลมๆไหม
ใช่
ตัวสีขาวไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
ตัวนี้น่ากอดไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะใช่
อ่ะผมฝันแล้วครับว่าผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมคิดว่ามันคือตัวที่เป็นนักกอดอะใช่ไหม
เอาชื่อเรื่องพอชื่อเรื่อง
อุ้ยชื่อเรื่องก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็ว่าน้องถูก
เออ รู้แล้วแหละ
อ่ะหยุดให้เลยเฉลยก็คือถูกรู้รู้เป็นนักกอดชื่อชื่อเบแม็ก
เบแม็ก
เบแม็ก
เบแม็กจากปีศูนย์
ใช่
เออ
หกค่ะ
ใช่
โอเค
อุ้ยพี่ทำเวลาเยอะสุดเลยอ่ะ
เร็วเมื่อกี้เวลามันเกือบจะไอ้นี่แล้วเกือบกูแล้วนะเมื่อกี้
ทำไมเขาสโคบกันไปเกมกูมันง่ายเกินไปเหรอวะ พร้อมนะฮะ
อ่ะฮะ
สามสองหนึ่งจับเวลา
มา มาจากมูหลานมาฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงปะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ตัวเอกเป็นคนปะครับ
อาจจะใช่
ไม่เชิงค่ะ
เอออาจจะใช่
ไม่เชิงเป็นคนเอาแหละเอาแหละเปา ตัวเอกเป็นผู้หญิงปะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็น
ค่ะ
ครับ
ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายที่ไม่ใช่คนเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่คนขุดสมองของตัวเองออกมาเปามีตัวร้ายไหมฮะ
มีค่ะ
มีครับ
ตัวร้ายเป็นผู้หญิงไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ตัวร้ายเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคเรื่องเฮอร์คิวลิสป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวละครนี้เป็นตัวเอกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ซุดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เฮดิส
ใช่ค่ะถูกต้อง
ใช่ครับ ทำไมถึงเป็นตัวนี้
คุณจำไม่ได้ว่าถามอะไรบ้างแต่ไม่ใช่คนแล้วพวกมึงกึ่งๆไง
อืม จ้า
แล้วก็ตัวเอกเป็นผู้ชายและตัวร้ายก็เป็นผู้ชาย
ใช่ เป็นครึ่งเทพ
อ่าฮะ
มันก็มีเรื่องเดียว
เป็นครึ่งเทพเพราะว่าตัวร้ายผู้ชายน้อยเอาจริง Disney อ่ะ
อ่า
ใช่ตัวร้ายผู้ชายน้อย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอุ๊ย
อุ๊ยเออ
เลิศปะเลิศ
โอเคถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับผม
เป็นเจ้าหญิงไหมครับ
ใช่
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
การ์ตูนนี้มี live action ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
เป็นตัวเอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
โพคาฮอนทัสเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อ่า ละ
<laughs> ทุกคนแม่งตายอย่างนี้หมด
เรื่องนี้มีเรื่องนี้มีมีเจ้าชายไหมครับ
เออ ไม่มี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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเจ้าชายด้วยเจ้าหญิงไม่มีเจ้าชายด้วยเหรอวะ
ใบให้ว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิงในแบบในเจ้าหญิง Disney
มาเลฟิเซนต์เหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
่
เป็นเจ้าหญิงแน่ใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
เป็นนางเอกด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องเป็นคนใช่ไหม
ไม่ใช่คน
เอา
เออ
แต่รูปลักษณ์มันเป็นคน
แล้ว
เออก็ได้เออได้ได้ได้ใช่รูปลักษณ์เป็นคนแต่ไม่ใช่คน
ช่วย มีสองภาค
ใช่วะ
มีปราสาทมีขนม
<laughs> ฮันเซลเกเทลเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้
สิบวิสุดท้ายครับผม
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ผิดผิดผิดมันไม่ใช่เจ้าหญิง
ห้าสี่สามสอง
ผมโง่ครับผมครับ
เบิ้มครับอ่ะคิดว่าตัวอะไร
เป็นเด็กไม่ใช่เจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิง
เป็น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 เจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิง
ใช่แต่ไม่ใช่ Disney Princess
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนแต่รูปลักษณ์เป็นคนทุก
รูปร่างเป็นคน
คนคนใช่ที่น้องไปโผล่กับพวกเจ้าหญิง
อย่าง
เอ่อ
แล้วก็เออเจ้าหญิงก็บอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิง
เออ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  เออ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 
เอ้ยถูกอ่ะถูก
ถูกไหม โอเค
คำตอบว่าคือ
ทำเวลาไปได้สามนาที
หลับนาทีทวน
น้องก็ชื่ออะไรนะเวลาเวลาลูปี้ปะ
โอ้
เวเนโลปี้
โอ
เปเนโลปี้ จากเวกอิตราฟ
โห
พร้อมแล้ว จับเวลาครับ
อยู่ในเจ้าหญิง Disney ปะคะ
ไม่ฮะ
ไม่อยู่
เนื้อเรื่องเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
เออมีพลังวิเศษไหมคะ
ไม่น่ามี
ไม่มี
ตัวเอกเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งดัมเมเชียนปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เออ Lady and the Tramp ปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เออเป็นเป็นสัตว์ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่มีคนด้วย
อืมมีคนผสมอยู่ด้วยนะ
มีคนด้วย
คนเป็นตัวประกอบใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเอกตัวหนึ่งแต่ไม่ออกเยอะขนาดนั้น
ก็หลักอยู่นะเป็นตัวเอกตัวหนึ่งอืม
คริสโตเฟอร์โรบินปะคะ
ใช่ตัวเอกคือคริสโตเฟอร์โรบิน
อ่า
อ่าหมีพูปะคะ
ไม่ใช่หมีภู
ไม่ใช่ครับ
พิกเลตปะคะ
<laughs> ไล่เละ
ไม่ใช่ฮะ
แรบบิทปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
นกฮูกปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
อียอปะคะ
อียอครับถูกต้องเอ้ยอียอมันเก่งเห็นมั้ย
ยอเธอก็
เยี่ยมยากนะมึง
เห็น
จำชื่อคนได้ขนาดไหนคริสโตเฟอร์โรบิน ใช้เวลาไปสี่สิบสองวินาที
Yes พร้อม
ต่อไปรอบสุดท้ายหยก
ครับผม
ก็คือหยกเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีจับเวลาครับ
เป็นเจ้าหญิงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ผมสีอ่อนไหมครับ
อ่อนค่ะอ่อนอ่อน
คือ อ่อนอ่ะอ่อน
อ่อน
อ่าใส่ชุดสีเหลืองไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
สีฟ้า
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนเอเชียไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฮะ
<laughs> ในเรื่องมีสัตว์ประหลาดไหมแบบมีพลังพิเศษ
มีเกี่ยวกับพลังพิเศษแต่ไม่มีสัตว์ประหลาด
มีบางวิเศษแต่ไม่มีสัตว์ประหลาดใช่
มีอสูรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีกบไหม
ไม่มีค่ะ
มีปลาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่
มีถ้วยน้ำชาที่มันขยับได้ไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เอาและชิบหายแล้วรู้จักอยู่ไม่กี่ตัวด้วย
อ่ะ
ผมยาวไหม
ผมยาวฮะ
ยาวค่ะ
ลาพันเซล
เก่งนะ มีปลา มีกบ ตัวนี้เลยเหรอ
โอ้ยตัวนี้เลย
เออตรงนี้เลยสามนาทีจับเวลาครับ
เออเจ้าหญิง Disney ปะคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ฮะ
เออเป็นตัวร้ายปะคะ
ไม่ฮะ
ไม่ใช่
เป็นตัวดีปะคะ
ดีครับ
ดี
เป็นตัวละครเอกของเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
มีตัวผู้ชายไหมคะตัวละครเอก
มีฮะ
มี
อยู่กันเป็นแก๊งเหรอคะ
กลุ่ม
กลุ่ม
เป็นแมลงปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เป็นสัตว์ที่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มีจริงฮะ
มี
เป็นสัตว์บกปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
สัตว์น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
นีโม่ปะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ดอดอรี่
ใช่ถูกต้อง
โอ้ เร็วมาก
เรื่อง Disney ถามพวกเรา
เร็วทุกตา
สามนาทีครับจับเวลาครับ
เป็นตัวร้ายใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเจ้าหญิงไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นพระราชาป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ในเรื่องแฟนตาซีไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เลี้ยงใจร้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
กุสมา
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ตัวเอกเป็นผู้ชายไหมฮะ
สามสิบวิผ่านไปครับ
ใช่ค่ะใช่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 
ใช่ใช่ ใช่ก็ได้
เอาแล้วมึงฆ่ากูแล้วกูไปฆ่าแล้ว
<laughs>
มีลูกน้องใช่ไหมตัวเอกเอ้ยตัวร้ายตัวร้ายมีลูกน้อง
ตัวเอก ตัวร้ายมีลูกน้องตัวร้ายมีลูกน้อง
แกสตองเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นการ์ตูนใช่ไหม
นาที
ใช
การ์ตูนค่ะ
่
มีหลายภาคหรือเปล่าครับ
มีหลายภาคค่ะ
มี
คนค่อมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออต่ออีกต่ออีก <laughs> เผื่อมันจะเจาะสมองกูมาได้
ไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่ง
เอ้ย เป็นตัวร้ายผู้ชายด้วยใช่ไหม
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีด้วยครับ
ไม่ใช่ตัวเอกเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชาย
ตัวร้ายผู้ชายปะ
ผู้ชาย ตัวร้ายผู้หญิง
ตัวร้ายผู้หญิงถามแล้ว
ผู้หญิง
แล้วจำเป็นผู้ชายตอนอยู่ตอนเนี้ย
<laughs> เริ่มเริ่มมึนแล้วเริ่มมึนแล้ว
เออคนค่อมไงกูเลยมีคนค่อมไง
นึกตัวผู้ชาย อ๋อ จบ
ว่างมันเข้ามาได้ไงวะ
ข้อมูลมันตีกัน
แว้นละ
<laughs> มัวแต่เล่นอ่ะเร็วเร็ว
เร็ว
อ้าวตัวอะไรวะกู
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
จะจะใบ้ไงดีวะ
ใบให้ว่ามันมีความคอนทราสต์กัน
ไม่ได้ช่วย
ยากเลย
เอออย่าอย่าใส่ข้อมูลผิดผิดให้เขาเป็นข้อมูลถูกแล้วแหละแต่หมายถึงว่าข้อมูลมันจะไปตีเขา
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ข้อมูลมันจะไปตีไปตีในหัวเขา
เออคุเอล่าเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้อง
รู้ได้ไงรู้รู้จักคำว่าผมใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ ไม่ได้ไปจากมึงเลยค่ะ กูคิดอยู่
เก่งอะเห็นไหม
ตัว iconic ด้วย
เออ
ถ้าถามว่ามี live action นี่โอ้โหรู้เลยนะเนี่ย
เออเข้าได้นะ
รู้เลยปะ
พี่เปากับพี่อันเนี่ยมีคนละสามคะแนนครับผมแล้วก็คุณหยกสองคะแนนแล้วนี่
เออ
อ่าฮะ
เย
อ่า
แล้วสามคะแนน
้
<coughs> สองคนนี้
สามเท่ากัน สองคนนี้ไม่ต้องวัดกันสักสักเรื่องใช่ไหมอย่าให้คนคุณหยกทายคนเดียวเออคุณ
เออ
ได้เลย
หยกทายคนเดียวอ่ะพร้อมนะครับไป
เออผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสัตว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สัตว์สี่ขาใช่ไหมคะ
ใช่แต่สีขาวมันมีบั๊กอยู่ก็คือบางทีมันอาจจะ
เออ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 ในสิงโตใช่ไหมถาม
อ่า ใช่เอ้ยไม่ใช่
มีกี่เมาปะคะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
พังพรใช่ไหมทีโมนใช่ไหมทีโมนตอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ทั้งเรื่องมีแต่สัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แฟนตาซีไหมฮะ
ไม่แฟนตาซีนะ
มีอะไร
จากเรื่องซูโทเปียปะคะ
ไม่ใช่ครับ
จากแล้วคิงมาฮะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นหนูใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะ
อุ้ยมีอะไรมีอะไร
เออเออเออเกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs>
ตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็กครับผม
มีหลายภาคไหมฮะไม่แน่ใจ
มีหลายตอนละกัน
อุ้ย
อย่างนี
การ์ตูน้ซีรีส์
มีหนังด้วยใช่ไหม
มีหนังใช่จำได้แล้วมีหนัง
มีหนังเลยเหรอ
โอเคมีหนังมีหนัง
มีหนังมีหนังมีหนัง
สปีชีส์มันเป็นสัตว์กินเนื้อปะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็นสัตว์กินพืช
เออใช่ใช่กินพืชก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เออมันคือมันก็คือพืชนะ
ในภาพยนตร์เป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ
มีทั้งหนังทั้ง
มีมีทั้ง
เออ
การ์ตูน
มีทั้ง ทู ดี และ ทรี ดี ในหนัง
เพลงเพลงมันดังมากเลย
อุ้ยมีเพลงด้วยเหรออุ้ย
เอ
เพลงประกอบ
อ
เพลง
คือ
ก็ไม่ Disney เพลงดังทุกทุกเรื่อง
ประกอบดังมาก
ร้องได้ทั่วบ้าน
<laughs>
ไม่ช่วย
ทั่วเมือง
ไม่ช่วย
เป็นเพลงเพลงที่เป็นมีมเนี่ย
เออเป็นไวรัล
เป็นไวรัลเลย
กูรู้แล้ว
ใครใครใคร
เรื่องอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้า
มันจะแบบนิ่งนั่งนะนุ่ง
<laughs>
เสียงมันจะน่ารำคาญน่า
เครียดว่ะ
เสียงน่ารำคาญ
หมายถึง
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มีคนใบ้เสียงน่ารำคาญเป็นคำใบ้ที่ดี
ด้วยเหรอ
รู้เลยปะ
กระรอกปะ
กระรอกครับ
กระรอกเหรอ กูไม่ถามกูถามมึงนั่นแหละมาตอบ
อ้าวจริงเหรอ
เออ
กระรอก
อ่าอ่าอ่า
กระรอก
กระรอกไหนกระรอกอะไร
ชิปกระเดว
อ่ะ
ใช่
ถูกต้อง
เย้พี่เปาชนะ เย้
ได้ไงผมถูกไหมแบบที่ผมตอบไป
เยี่ยมปวดหัวเลย
ถูกเนาะ
คิดว่ามันไม่เหมือนกัน
จบแล้วเย่
เย้ พี่เปาชนะได้สี่แต้
ขึ้นหน้ามา
ม
ก็จบไปแล้วกับรายการ
อะไรนะ
ตัวที่ใช่
การ์ตูนที่ชอบ
เย่
ก็จบไปแล้วก็ขอบคุณน้องหยกที่มาร่วมรายการถ้าชื่นชอบน้องหยกเอ้ยน้องหยก
มารวมมาจอยโต๊ะ น้องโยก
ยก
ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหยกได้
ย้ายมาอีกก็ได้
เออให้มาอีกก็แจ้งได้
อยากให้มาอีก หรือโดเนทเป็นเงิน <laughs> เพื่อไปจ้างน้อง
ก็ทำได้ ขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วย
ให้ช่อง tvmunk variety ด้วยครับผม